เย็นวันนี้เป็นเย็นวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาเยี่ยมเด็กๆยามเย็นเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ก่อไฟไว้สองกองเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าฝนรินๆ ปกติจะ ก่อไฟ ห้าหกกองนะครับ แต่วันนี้ก็ ก่อเพียงสองกองเท่านั้น แล้วก็จุดยากันยุงด้วยนะครับ ดูเหมือนฝนจะตกนะครับ แต่ตัวก็อิ่มมีทีมัน จะอยู่ที่นี่อีกประมาณหนึ่งเดือนนะก็จะเคลื่อนเข้าสู่ บ้านสวนโคงานฟาร์ม ซึ่งเตรียม คอก ขยายคอกเพิ่มเติมไว้ให้แล้วนะครับ แล้วแปลงหญ้าแปลงโกล่าเนเปีย แล้วก็หญ้าหวานไว้ให้เด็กๆในช่วงฤดูฝน ช่วงน้ำหลากนะครับ ฤดูฝนปกติก็อยู่นี่ก็ได้นะครับ แต่ว่าน้ำหลากก็จะเข้า บ้านกันน่าจะอีกจะอีกหนึ่งเดือนปีที่แล้วนี่สิบแปดสิงหานะครับ เข้าบ้าน ปีนี้ดูว่าจะวันที่เท่าไหร่นะครับ ต้องรอดูน้ำโขงน้ำสงครามดันมา น้ำ แข็งขึ้นนะครับ น้ำแข็งขึ้น น้ำหลากก็จะกลับ บ้านสวนโคงานกัน แต่ตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ แม่ลูกอ่อนก็ยังอ้วนเหมือนเดิม แสดงว่าหญ้าถึงถึงนะครับหญ้าอุดมสมบูรณ์ แต่ละตัวก็อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ ในยามเย็นจะเป็นอย่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ นั่นคือมังกรหยกนะครับ เห็นแต่ตัว